สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคนเมื่อนี้กับพ่อยานิก็แล้วพี่น้องยานิก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่อง ซ้อแอนอรดีพี่น้องซ้อแอนอรดีสวยงามค่ะพี่น้องจ๋าเราก็ไปอัดรายการสามแซ่บพี่น้อง สวยงามหุ่นดีค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยสะอ่อนความงามความสวยหุ่นดี ซ้อแอนอรดีพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้องซ้อแอนอรดี สวยงามหุ่นดีพี่น้องเพิ่นก็มีอั่น ส่งอั่นข้อความหาสามีเพิ่นเด้พี่น้องงามอยู่เด้ผมยาวบักคักซั่นผัวเพิ่นก็แซวเมียไผว่าซั่นพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋าอย่าลืมขออนุญาต บอสบอยซ้อแอนคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้พี่น้องเมียบอยศิริชัยจ้าวาสนา ได้เมียงามเก่งครบจบที่อรดี เมียไผ มอบอผัวไผผอพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า สวยเลิศเป็นทุกอย่างสวยยืนหนึ่งเมียบอยศิริชัยค่ะ พี่น้องสวยงามบอสบอยกับซ้อแอนโอ้ยจะเป็นเป็นตาฮักสวยหล่อเหมาะสมกันค่ะพี่น้องนางฟ้าคนสวยของพ่อบอยศิริชัย แม่ของเพชรพลอย คนสวยค่ะ คุณภรรยาของคุณผู้การปุริสายคุณบอยศิริชัยสวยสง่างามจริง ๆ ค่ะพี่น้องพี่น้อง สวยงามคักซ้อแอนอรดีพี่น้องทั้งสวยทั้งงามทั้งหุ่นดีเสียงดี เลิศเลอ perfect ทั้งผัวทั้งเมียโอ้ย ดีใจนำเพิ่นพี่น้องคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีเฮงๆปังๆรวยๆมีแต่สิ เฮงๆปังๆรวยๆไปหน้าพี่น้องจ๋ายามเพิ่นอยู่นำกันครอบครัวโอ้มีความสุขอบอุ่น เป็นกันเองธรรมชาติพี่น้องบ่หยิ่งเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋าคนนี้สวยแบบนี้ก็แอนอรดีภรรยาบอยศิริชัยจ้าเมียไผเมียอ้าย อ้ายได้อ้ายศิริชัยอ้ายใดอ้ายศิริชัยโอ้ยเป็นตาฮักคักคุณนิชนันปุริสายภรรยาคุณผู้กันปุริสายจ้าสันพี่น้อง สวยเก่งฉลาดเสียงดีมีทัศนคติดีครบทุกอย่างที่อรดี สวยครบจบที่อรดีทั้งเก่งทั้งฉลาดโอ้ยพี่น้อง สวยงามคัก แห่งแงงแห่งงามกับเมียบอสบอยนี่ล่ะค่ะสันพี่น้องน่ารักที่สุดเลยซ้อแอนอรดีคนสวย ทั้งสวยทั้งงามทั้งหุ่นดี เสียงดีเลิศเลอ perfect อีหลีพี่น้องจ้าเมียบอสบอยศิริชัยผัวก็หล่อหล่อสวยงามหุ่นดีผัวก็หล่อ เสียงดีเลิศเลอ perfect ทั้งผัวทั้งเมียโอ้มีแต่สิเฮงเฮงปังปังรวยรวยไปนาสวยเก่งแกร่งปะเลิศมากเมียพ่อบอย สวยมากค่ะซ้อแอนอรดีคนเสียเมียบอย ค่ะ สวยยืนหนึ่งวาสนาบอส เดนอได้เมียงามขยันเก่งครบจบที่อรดี แม่นอีหลีพี่น้องจ้า คู่ เอ บี เป็นคู่ที่น่ารักหล่อสวยเหมาะสมกันที่สุดวันนี้อยู่ที่ศูนย์ราชการอาคารบีรอชมเป็นกำลังใจให้อรดีแบรนด์จะได้เห็นอรดีแบรนด์ตัวจริง ติดตามดูตลอดทางกลุ่มปิดสุดยอดมากพี่น้องจ๋าบอสบอยซ้อแอนมิเตอร์สิเฮงๆปังๆรวยๆไปนะ สุดยอดมากจริงๆค่ะบอสบอยซ้อแอนสวยงามมากค่ะขอให้เฮงปังๆรวยๆตลอดไปนะคะเนาะพี่น้องจ้าซ้อแอนอรดีกับบอสบอยศิริชัยเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางจ้าพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย